ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคนนะคะมาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันต่อเลยนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะเราเรียนเรื่องวงจรสีกันไปแล้วนะคะนักเรียนรู้จักแล้วนะคะว่าวงจรสีเนี่ยประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างนะคะโดยแม่สีทั้งสามสีนั่นก็คือสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ซึ่งแม่สีทั้งสามสีนะคะก็สามารถที่จะผสมสีได้มากมายหลายสีเลยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันต่อนะคะในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะคะซึ่งสีคู่ตรงข้ามเนี่ยก็จะอยู่ในวงจรสีนั่นแหละค่ะแต่ว่าสีคู่ตรงข้ามนะคะถ้าเราจะนำมาใช้มันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะถ้าเกิดว่าใช้ได้อย่างปริมาณที่ถูกต้องก็จะทำให้ภาพดูสวยงามนะคะ ซึ่งสีคู่ตรงข้ามนะคะก็จะมีทั้งหมดหกคู่สีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ
สีคู่ตรงข้าม หรือคู่สี Complementary Colors คือ สีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง วงจรสีคือสีในแต่ละขั้นมารวมกันได้แก่ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง อันนี้เป็นสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สี สีเขียว สีส้ม สีม่วง คือสีขั้นที่สอง เกิดจากแม่สีมาผสมกัน และสีขั้นที่สามได้แก่ สีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน และสีเขียวเหลือง สีคู่ตรงข้ามมีทั้งหมด หก คู่ คือ สีคู่ที่หนึ่ง สีเหลือง Yellow ตรงข้ามกับสีม่วง Purple สีคู่ที่สอง สีแดง Red ตรงข้ามกับสีเขียว Green สีคู่ที่สาม สีน้ำเงิน Blue ตรงข้ามกับสีส้ม Orange สีคู่ที่สี่ สีส้มเหลือง Orange Yellow ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน Purple Blue สีคู่ที่ห้า สีส้มแดง Orange Red ตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน Green Blue สีคู่ที่หก สีเขียวเหลือง Green Yellow ตรงข้ามกับสีม่วงแดง Purple Red หน้าที่ของสีคู่ตรงข้าม คือสร้างความโดดเด่นในผลงานศิลปะ ทำให้ผลงานมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และนี่คือตัวอย่างภาพสีคู่ตรงข้าม สีม่วง เหลือง สีเขียว แดง สีน้ำเงิน ส้ม
สีคู่ตรงข้ามสามคู่หลักนะคะ ที่นักเรียนจะต้องจดจำนะคะ คู่แรกก็คือสีเหลืองนะคะ กับสีม่วงค่ะ คู่ที่สองนะคะ ก็คือสีแดงกับสีเขียวค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะ ก็คือสีน้ำเงินกับสีส้มค่ะ ซึ่งสามคู่นี้จะเป็นคู่หลักนะคะ ที่นักเรียนควรจะต้องจดจำกันนะคะ มาดูวิธีการสร้างผลงานศิลปะโดยใช้สีตรงข้ามกันค่ะ เราจะเริ่มจากการหาวงกลมนะคะ มาวาดลงไปตรงกลางเป็นวงกลมที่เป็นวงกลมเต็ม และเราก็จะวาดด้านข้างอีกสองข้างนะคะ แต่เราก็จะเหมือนวงกลมซ้อนกันอยู่สามวงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสร้างนะคะ เส้น คุณครูจูนสร้างเส้นตรงแนวนอนนะคะ ให้กับวงกลมวงแรก แล้วก็สร้างเส้นโค้งนะคะ ให้กับวงกลมวงที่สอง ก็จะออกมาเป็นเหมือนมีเป็นสามมิติแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ วงที่สาม คุณครูจูนจะใช้เส้นหยัก มาวาดลงไปนะคะ ทำให้เกิดเป็นช่อง เพื่อเราจะนำสีนะคะ มาระบายในช่อง คู่แรกนะคะ จะใช้สีแดง แล้วก็สีเขียว ก่อนที่เราจะทาสีทุกครั้งนะคะ เราควรที่จะเช็ดหัวสีให้สะอาดก่อน แล้วก็ทาลงไปเลยค่ะจับสีโดยการตั้งนะคะ ตั้งมือขึ้น อย่าให้ด้านข้างของมือนะคะ โดนกระดาษ มิฉะนั้นแล้วมันก็จะทำให้กระดาษเลอะนะคะ เราก็ทานะคะ สีแดงลงไปให้เต็มพื้นที่ เราจะทาสลับกันนะคะ ระหว่างแดงกับเขียว เราก็จะทาสีแดงไปก่อนเลย แล้วเว้นช่องสีเขียวเอาไว้นะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเลือกสีเขียวเป็นสีเขียวไหนก็ได้นะคะ ก็ทาลงไปในช่องที่เราเว้นเอาไว้ค่ะ ทาลงไปให้เต็มเลย พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ถ้าหัวสีเลอะเราก็ใช้ผ้านะคะ หรือกระดาษทิชชู่มาเช็ดทำความสะอาดให้หัวสีเราไม่เลอะนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ สีเขียวก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปคู่ที่สองก็คือส้มกับน้ำเงิน อ่า เช็ดหัวสีให้สะอาดก่อนเลย แล้วก็ทาลงไปนะคะ ครูจูนจะเริ่มจากสีส้มก่อนนะคะ เราจะทาสีส้มในช่องที่หนึ่งก่อน แล้วก็ทาให้เต็มเลย เราจะเว้นนะคะ ส่วนที่เราจะทาสีที่สองลงไป แต่ว่าเราจะทาสีส้มให้ครบก่อน อ่า สีต่อไปก็คือสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งสีคู่ตรงข้ามคู่ที่สองนะคะ ก็คือสีส้มนะคะ กับสีน้ำเงินค่ะ เราก็จะทานะคะ สีน้ำเงินลงไปให้เต็มช่องที่เราเว้นเอาไว้เลยค่ะ สลับกันนะคะ ระหว่างส้มกับน้ำเงิน อ่า ต่อไปนะคะ คู่ที่สาม คู่สุดท้ายก็คือสีเหลืองและสีม่วง แล้วก็ทาสีเหลืองลงไปนะคะ ในช่องแรก เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็เว้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ทาด้วยสีม่วงลงไปค่ะ ทาให้เต็มพื้นที่เลย เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ทาสีม่วงนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ นี่ก็จะออกมาเป็นผลงานนะคะ ของสีคู่ตรงข้ามทั้งสามคู่ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ดินสอ อี อี ค่ะ ตรงท้ายของดินสอจะเขียนตัวหนังสือไว้สองตัวนะคะ ก็คือตัว E และตัว E สองตัว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดเส้นด้วยดินสอ อี อี เลยค่ะ ในการตัดเส้นนะคะ เราก็ย้ำไปย้ำมาหน่อยนะคะ ให้เส้นนะคะมันเข้ม แต่ถ้าเกิดว่ามือเรานะคะ มันโดนแล้วเราเลอะ สามารถที่จะใช้กระดาษหรือกระดาษทิชชู่มาวางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผลงานของเรานะคะ เกิดรอยดำหรือเลอะ อ่า เราตัดเส้นเลยค่อยๆตัดนะคะ ซ้ำไปซ้ำมาค่ะ กดให้เข้มๆนะคะ ซึ่งทั้งสามภาพนี้นะคะ ทั้งสามรูปวงกลม นักเรียนสามารถที่จะวาดเป็นลวดลายแบบอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดแบบที่ครูจูนทำให้ดูก็ได้นะคะ แล้วก็จะเลือกคู่สีคู่ไหนมาก่อนก็ได้นะคะ อย่างวงแรกเราอยากจะใช้เป็นสีส้มกับสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงตามที่คุณครูจูนทำให้ดูก็ได้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นผลงานสำเร็จแบบนี้เลยค่ะค่ะ สำหรับภาระงานนะคะในวันนี้นะคะ คุณครูจูนก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพโดยใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะ มาสร้างสรรค์นะคะ เป็นผลงานศิลปะ ให้มีความสวยงามเลยตามคลิปวิดีโอที่คุณครูจูนทำให้ดูนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานมาให้คุณครูจูนดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจูนก็ขอจบเรื่องสีคู่ตรงข้ามเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ